สวัสดีครับผม แลกเปลี่ยน FIFA ONLINE 3 จอห์นเทอร์รี่โฟเบส กับ quest ที่ยากเย็น มูลค่ารวมทั้งหมด 407 ล้าน ใช้เต็มมูลค่า 5 ล้านขึ้น มา ขอได้ตัวดี ตัวเจ็บๆตำนานมาก็ยังดี ยอมรับไป เอ้ย โธ่ตำนานไม่มา สองม่วงเอง เดบรอยกับปาเยต พาเย่ เอาเปิดมิวนิกกัน ชุบ อุ้ยนักล้านบวก7แพงแน่นอน มานิด มานิด ชิป
ว้าว
อุ้ยเบลบวก4อุ้ยอุ้ยสองตัวนี้ก็แพงอะขอดูเบลก่อน300 300เอง อุ้ย โอ้599โอ้ ยังคุ้ม โอ้โห โอ้โห โคตรจะแพง โอเค ขอบคุณครับผม อย่าลืมกดติดตาม บ๊ายบาย.